ครับหลังจาก อี พี ก่อนผมได้ไปอาหาไอหางแล้วก็มาเผานะครับ มาเผาอยู่ มาเผาอยู่หกสิบสองอัน ไม่ใช่หกสิบสี่อันนี่แหละครับ ผมหาเต็มเลยแถวนี้แทบจะไม่มีสัตว์ ผมชอบกินหมูเลยผมเอาหมูมา หาหมู ผมลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำต่อนะครับ อี พี นี้เราจะข้ามไบโอมหิมะไปเจอเผื่อเจอไบโอมอะไร ผมจะเป้าหมายผมชัดเจนอยู่แล้ว ผมจะตามหาไบโอมเห็ด โอเคนะครับ ผมจะตามหาไบโอมเห็ดครั้งแรก ก็ไม่ได้ทำช่องจริงจังอะไรหรอก ผมอยากเล่นเกม นั่นเอง ต้องทำช่องนี้ ผมไม่มี เป้าหมายที่ชัดเจน ผมก็ทำไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆนะครับ หิมะแรกของการเดินทาง เราจะไปตามไบโอมนี้เลยนะครับ ตรงจบไบโอมเราค่อย หยุดพักคลิป นี้ เอ๊ะ อะไรวะนะ ผมจะตามภูเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเจอไบโอมแบบ ไบโอมน้ำแข็งหรือไบโอมเห็ดก็ได้ ไบโอมต้นไม้ที่มันเป็นน้ำแข็ง ผมจะทำเป็นซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ทำเป็นแบบ อี พี อี พี อี พี ไม่ซีรีส์หรอก มันเป็นทำแบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆ โอ้โหโคตรสวย หิมะผมเพิ่งเจอ เพิ่ง เพิ่งเคยเจอแบบแบบนี้ครับ ทีนี้ผมว่าซีที่สวยที่สุดแล้วตั้งแต่เคยเห็น ผมจะตามภูเขาไปเรื่อยๆ เพราะผมชอบภูเขา ภูเขามันสวยตรงที่มันไม่น่ากลัวเท่าเดินในป่าคนเดียว เผื่อเจอซอมบี้ โอ้โห ยิ่งกว่าจำจะ จำสแกร์อีกนะครับ ก็คงเราเดินไปเรื่อยๆแบบนี้เราได้ผจญภัยเจอไบโอมใหม่ๆด้วย เจอสถานที่ไม่เหมือนกันเลยสักที่ในเกม Minecraft ที่มีซีกมีไบโอมอะไรมากมาย โอ้ย โอ้โห แถวนี้ผมเดินตามไหล่เขาเลยนะครับ โอ้โห น่ากลัวมากเลย เราจะผ่านไปได้เปล่า โอ้ย โอ้โห เสียวเลยอ่ะ ถ้าตกไปเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะแถวนี้มันสูงมาก ตกไปฝันนี้นะไม่อยากจะคิดชีวิตเลย อุ้ย อุ้ย โอ้ ตาย ไม่ตกโอ้ย เอ๊ะ ไป อุ้ย เสียวจัง ลงลงล่างลงล่างก่อน อยู่บนภูเขาเยอะเกินไปมันจะน่าเบื่อไป เดี๋ยวผมจะไปต่อ ข้างหน้าน่าจะสวย มันเป็นแบบ มันเป็นเขาเขา มันไม่ได้เป็นเหล่าไหลเขาอะไร เฮ้ย ข้างหน้าอะไรวะ โอ้หิมะเหมือนเดิม เราจะเดินไปเรื่อยๆ ว้าว โอ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ สวยเลยวะ ไปต่อ นะคะ เดินถึงทางผมค่อยกินอาหาร การเดินทางนี้ต้องใช้อาหารเยอะแยะมากมายไก่ก็ ผมใช้แล้วทิ้งอ่ะ ภูเขานี้น่าจะสูง เดี๋ยวผมค่อยเอาซีก น่าสร้างบ้างมากเลย น่าเอาชีวิต ไม่ ไม่น่าเอาชีวิต น่าจะเป็นแบบสร้างสรรค์ สร้างบ้านปีนภูเขา โอ้ย น่าสนุก เดี๋ยวผมค่อยเอาซีกนี้ไปทำ ไป ไปสร้างดูหน่อยนะครับ ไม่มีคนดูเลยทำถึงมาสาม อี พี แล้ว ไม่เป็นไร ผมก็ทำไปเรื่อยๆ เอาไม่มีเป้าหมาย ผมมาป่า เดี๋ยวผมจะตรงไปฐานนั้นก็มีภูเขา ซีกนี้น่าประจงภัยมากเลยอะ น่าประจงภัยมากเลย ดู น่าประ ถ้าเราเดินตามเขาเขาแบบนี้ เราจะถึงไหนอ่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน คลิปผมอัดไม่กี่นาที สิบกว่านาที บางคลิปก็แปดนาที แปดเก้านาที คลิปนี้เอาประมาณ บางคลิปก็ห้านาทีเอง เดี๋ยวเพิ่งผมขอดูอัดได้ห้านาทีเลย มันจะตุดโอ้โห โอ้โห ทำไมสูงจังเลยวะ เดี๋ยวตามหาทะเลแล้วก็ตาม เร็วบ้าง ผมเพิ่งเคยเห็นไบโอมที่มีเขาเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาแล้ว มีภูเยอะมาก ภูเขา เยอะมาก คำไหนน้องนั่งสู่ผม คำไหนน้องนั่ง คำไหนน้องมา ไบโอมนี้หนึ่งในไบโอมที่ผมเคยเห็นสวยมาก เฮ้ย ภูเขามีแต่ภูเขาสูง เฮ้ย แล้วเราจำลองเป็นนักปีนเขา ใจเขาอะไรวะ ใจเทือกเขา เทือกเขาหิมาลัย เออ เกือบตก เกือบตกเกือบตก ตรงนี้ตรงนี้ ไปยากจังเลย เอ้ยไปได้ไปได้ นักปีนเขาโอ้โหเจ็บตายตาย ไม่กอกไม่กอกไม่กอก ลอกตายลอกตายลอกได้ไงวะ คลิปนี้ค่อยว่ากันใหม่ ดูลอกตาย ยีโน่มาเกมอยู่ดูลอกตายลอกตาย ลอกตาย ว่าจะตาย สวยซับสวยซอ จะได้ปีนขึ้น เอ้ย ได้ปีนขึ้นไป ชอบหยิบผิดทุกที เอ้ย เสียวในในมือถือบังคับโคตรยาก ในคอมผมก็เคยเล่นอยู่ครั้งนึงแหลก เครื่อง คอมผมไม่ดีอะครับ การเดินทางที่ยาวโอ้โหน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลย บนนี้น่าจะสูงมากป้าเทือกเขาหิมาลัยผมตั้งชื่อ มันเป็นเขาใหญ่มากเลยอะ ป้า เมื่อไหร่ผมจี กี่วันผมจะเจอหมวกครับ ผมน่าจะอีกหลายวันผมไปได้ เทือกเขาไหนดี เดี๋ยวค่อยสำรวจโอ้ ผมจะลงไปยังไงการเดินที่ ยาวนานที่สุดที่ผมเคยเดิน และเขาเยอะที่สุดแบบนี้ ก็ตายไอ้สัง เอาชีวิตรอดเป็นคนเอาชีวิตรอดไม่ค่อยเก่ง ผมจะเดินไปเรื่อยๆปกติแบบเอาชีวิตรอดผมก็มีโอ้ใหญ่ แต่ผมไม่ใหญ่มากผมเป็นคนไม่ชอบแต่ <laughs> โคตรใหญ่เลย ไม่อยากจะคิดตรงตรงปีน เฮ้ยตรงนี้ต้องลงไปอีกแล้วขี้เกียจปีน ทำไมมันไม่ลง น้ำวะครับ การสตาร์ทแบบใหม่ <coughs> เดี๋ยวผมจะพากไป เล่นไปนะครับ ทางภาคของผมผมพากเสียงโดยนายโอ ไอ้สัส สวัสดีวันนี้เราจะมาทำงานงานคู่เสียงเด็กน้อย ไปต่อครับ <coughs> เมื่อกี้ผมทุบทำไมอะครับ แบบนี้ มีผมหลายคงมากที่ทำเสียงแบบนี้ได้ ผมกำลังตอนนี้เอ๊ะจะถึงแล้ว การประจงภัยที่ยาวนานมากมายโอ้โอ้ my god อันนี้ชื่อนายคนนี้ชื่อว่านายโอมก็แล้วกันนักปีนเขาที่จะปีนเทือกเขา อังเทือกเขาหิมาลัยนะครับ เพื่อไปหาไบโอมเห็ด หรือไบโอมต้นไม้อันนั้นก็ได้นะครับ ผมอัดคลิปทำไมผมแค่อยากอัด ไม่อยากจะขึ้นแบบทาง ขึ้นขึ้นไปนะครับผมไม่อยากขึ้นแบบนั้นมาก มันใช้เวลาช้ามากถ้าผมไม่ปีนภูเขา ที่ว่ายน้ำมาผมก็จบตั้งนานแล้วแต่ผมอยากปีน เพื่อความตื่นเต้นและความสนุกของคลิป ผมบอกว่าอัด Free Fire แล้วจะอัดมาครับ Free Fire มันน่าเบื่อนะครับได้ผจญภัย ไปโลกอันกว้าง ใหญ่ไพศาล ที่แทบไม่มีจุดสิ้นสุดแต่ก็มีจุดสิ้นสุดอยู่ดี ทุกสิ่งต้องมี ที่สิ้นสุด ขนาดแมงกะพรุนที่อมตะก็ยังเคยตาย อ้าวสูงสูงสูง ต่อไปผมไม่อยากเข้าป่าเลยน่ากลัว ออก หรือตามหาคฤหาสน์ผีสิงตน แต่มันน่ากลัวออกผมไม่ไป ไม่ไปป่าผมไม่ไปป่าเฮ้ยยังยังมีภูเขา ภูเขามีเปล่าวะ ไปทานลองไปทางนี้ ป่าโอ้มีแต่ป่ากู ทางนี้ทาง นี้ไปได้ทางนี้ไปได้ ผมไม่อยากผ่าภูเขา ผมปีนทำไมวะ ผ่านทางนี้ผมไม่ต้องไป หรือกลางประจงภัยก่อนเทือกเขาหิมาลัย อันนี้ผาจริงแล้ว เสียเฮ้ยตรงนี้ไปได้ เอ้ยได้อยู่ ได้ได้ ว่าเลย ถ้าผมตื่นลงมา โอ้ย สูง จริงแล้ว ถ้าผมไม่ปีนกว่านี้ไปถึงนี้ผมก็จบตั้งนาน อันนี้โอ้โหทางนี้ ยิ่งยิ่งแปลกกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าผ่านลูกนี้ไป เดี๋ยวผมจะ จบ อี พี สองนะครับ อี พี ละแป๊บเดียวถ้า อี พี นานคนดูไม่จบ แล้วก็ไม่มีคนดูด้วย <laughs> เดี๋ยวจบเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะชมวิวตรงนี้นะคะเป็นวิวสุดท้ายอุ๊ยไม้กางเขนเปล่าวะ เฮ้ยเกือบเกือบไหนสัก เกือบเป็นไม้ลูกไม้กางเขนละ ก็เป็นลูกไม้กางเขนเลย น้องผมก็ดูอัน ซุปเปอร์เซงไตอยู่นะครับ ซุปเปอร์เซงไตเอาซุปเปอร์เซงไต มาสู้กันนะครับ น้องผมก็ดูแบบนั้นแหละดูไปเรื่อยๆบางครั้งก็ดูมาร์คไรเดอร์ เดี๋ยวมันจะ ไปต่อ โอ้ อาหารจะหมดแล้วอะครับ ผมไม่อยากกินหมูอยู่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยเมื่อไหร่มันถึงจะจบเขา ชมวิว ไกล ถ้าถ้าเขามันไม่เชื่อมกันผมจะจบแล้วนะ โอ้ยไปไปจบอยู่ฝั่ง บีสองเดี๋ยวนางไปมันจะ มันนานเกิน เดี๋ยวผมหาหน้าปกคลิป เกือบแล้วนะไอ้สัก เกือบได้ไปเกิดใหม่แล้ว โอ้หน้าหน้าปกคลิป ชื่อคลิปว่าน่าจะชื่อคลิปว่าผจญภัยในดินแดงภูเขาหิมะ ทำไมแคปไม่ได้วะ เอาออกเฉย กล้องผมจะแคปยากหน่อยนะครับถ้าแคปแล้วมันชอบออก หาหน้าปกรอรอรอ รอได้ เออแคปได้แล้วครับ แคปได้แล้วครับอ้าวมันชอบเครื่องนี้แค่นี้แหละครับ อี พี สามจบ โอ้มืดจัง มาเอา อันนี้อันนี้ อันนี้โอเค
ไว้เปิดไว้ไล่ไล่
แค่นี้แหละ ปิดคลิปบ๊ายบาย